ชื่ออะไรนะ
โอ้พี่ต้องขอดูหูหน่อยสิ หูหู
หูยาวกากซาก
หูตามอุดมคติพี่ต้องเลยใช่ไหมคะตัวนี้
อันนี้ พิมพ์นิยมครับโคนกำกลางบานปลายก้อยหูยาวกากซากนะสวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมมื้อนี้อยู่บ้านครับนะตอนนี้ก็ ตะวันควายแล้วนะบาสิปลูกหญ้ามื้อนี้นี่เลยนะครับนะหมู่ฮักครับนะมาเยี่ยมมายามกันก็เลยสิใส่ปลูกหญ้ามื้อนี้นะครับนะ
สวัสดีครับ วันนี้สิมาปลูกหญ้าซอยหมอตองครับผม
ครับ นี่หมอนิกครับเรียนสัตวศาสตร์มาน้ำกัน นะครับนะตั้งแต่ปี47นะครับนะเขารหัสปี47นะครับสัตวศาสตร์นะครับนะอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับแล้วก็ นะครับจริงผมต้องเข้าตั้งแต่46แต่ผมสาปีหนึ่งครับเลยมาเรียนกับหมอนิกนะ
เรียนพร้อมกัน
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 นะครับ มื้อนี้นะครับจริงก็พอแต่ เรียนแล้วจบแล้วนะครับก็ห่างกันไปโดนๆเที่ยได้มาพอกันเพราะว่าก็ตามหน้าที่การงานนะครับในวันนี้มาพอกันหมอนิกนะครับน่าจะพูดถึงสายอินดูบาซินนะครับงัวหู งามงัวหูยาวนะครับนะหมอนิกเนี่ยครับตั้งแต่ปี47 48นี่หมอนิกนี่ครับนะเลี้ยงนะครับนะเพาะแล้วก็เลี้ยง ลูกสาวของตั้งแต่โฮโตมาวันนี้ก็เยอะ
แม่นสายโฮโตสายคิงบ่ดังคิงบ่ดำครับที่ว่าสมัยที่เลี้ยงกันอยู่
ตะกี้มีแม่พันธุ์ตอนซื้ออย่างนะน้องเจ้าแหววตอนนี้เป็นลูกตัวไหนฮะตะกี้นะ
เจ้าแหววเจ้าแหวว เจ้าแหววเป็นลูกของสายโฮโตครับ
สายโฮโต้
เจ้าแหววเป็นสายลูกโฮโต
ครับนะฮะแล้วก็มาใส่กับคิงโพดำนี่เนาะ
แม่น
เป็นอย่างไรตะกี้ไหม
ตุ๊กตาทองครับ
ตุ๊กตาท้องสวยครับตะกี้
ตุ๊กตาทองอะเงินเป็นงัวเงินแสนครับ
ครับ ครับ
ราคาประมาณ300,000 400,000ราคาขายที่ฟาร์มสมัย10 ปี10 ปีที่แล้วนะประมาณ10 11 10
บอแมน
เฮ้ยโมแมนเนาะ
20 ปีตั้งแต่ปี
เออ เอออันนี้มัน66นี่หว่า
47 ปีนี้มันสิ67แล้วดิ
หลง หลงลืมแล้วหลงลืมแล้ว
ครับ ตั้งแต่ปีนะครับนะเพราะว่านะครับนะผมกับหมอนิกนะครับนะก็มีความนะ
แมน
ฮักนะครับแล้วก็ในสายพันธุ์งัวอินโดบราซิลนะก็
แมน
นะก็เขาเรียกว่ามันก็ซึมซับดิผูกพันดิเพราะว่าตั้งแต่ปี47นี่ผมมีพ่อพันธุ์อินโดบราซิลละใส่ผสมจริงนะครับซื้อบักโคกนะครับนะซื้อบักโคก
แมน
บักโคกนี่นะครับมันบักโคกนะครับนะตอนนั้นซื้อมา 70,000นะครับนะตอนเป็นนุ่มน้อยนะครับนะก็ เอามาผสมจริงช่วงนั้นกระแสกำลังดังเนาะวันนี้เนาะ
แมนครับแมน
มันก็สิช่วง47 48ตอนนั้นนะ โฮโตบอยเนาะตอนนั้น
แมน
ดังมากบอยอุบล
บอยอุบล
ผมกับมอนิกครับพี่น้องครับนะฮะช่วง งานของตะการพืชผลนะครับของสสชีวิตจัดเนาะ
โอ้อยู่อุบล
เข้าไป
ไปตั้งหลายร้อยโลหลายร้อยโลมากๆเข้าไป
โอ้ยจากสารคามนะครับผมกับมอนิกไปนะครับนะ
อำเภอตะการพืชผล
ครับนะอยู่บนปีประมาณปี47ป่ะ47 หรือ 48ประมาณนี้แหละครับนะไปเบิ้งบอยอุบลไปเบิ้งคิงโพดำ
แมนประมาณ47 48 แมน
เนาะนะครับตอนนั้นนะครับนะ
แมนครับ อยู่บ้านในสสชูวิทย์สสปุย
แมนโยตะการพืชผลนะครับนะตอนนั้นผมก็มีพอพันธุ์นะครับนะลาผสมจริงคือบกโคกนะครับเป็นงัวตัวใหญ่โค้งสร้างดีเป็นงัวขาวครับนะงัวขาวบ่ติดโบดเลยนะเป็นงัวขาวใบเหมาะแต่ทรงมันสวย หนากะเล่าๆจากน้อยนะคือกระบาลมันบ่ค่อยเต็มมันล่องๆนะครับนะแต่
ก็ได้เนื้อในหนังเนาะ
นะครับแต่เนื้อหนังมันตัวใหญ่
ได้เนื้อในหนัง
นะครับนะตัวใหญ่นะครับ เวลา ตะกี้ผมผสมตัวละ500นะฮะกับผสมงัวไทยบ้านเขานี่แหละครับนะฮะเพิ่น จะมาผสมนะครับกับผสมจริงให้ตัวละนะครับนะตัวละ500นะครับมือละโต2โต3โตก็มีมือบ่ได้ก็มีคือกันนะครับนะ ก็เลี้ยงนะผสมมาตั้งแต่ปี47 48 49 50 51มาขายมาปี52จนงัวมันลงนะครับนะผมเองนะครับก็ติดทหาร
แม่น
นะติดทหารแล้วก็ ไปเฮ็ดงานนะครับเพราะติดทหารแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อแล้วก็บ่มีคนดูแลนะครับก็จังหวะ
แม่น ก็เลยต้องได้ขายออก
ผมก็ขายไป แม่น
ขายออกไป
ซื้อมา70,000
ขาย20,000
ขายไป20,000นี่แม่ผมดิแม่ขายไปเยอะมื่อแม่ตอนนั้น
20,000
ขาย20,000สิ
แม่น
ขายงัวประมาณ 20,000เห็นบ่พี่น้อง
น้ำหนักพอตันมือให้แม่ได้กี่
20,000น้ำหนักประมาณ 800โล
นะครับแม่ ประมาณ800โลแม่ว่านะครับนะนี่ครับ
800 900โลอะ
ตัวนี้ผู้เลี้ยงงัวนะครับนะมื้อนี้ก็นะพอปีใหม่ละนะคือแม่ผมนะครับ แม่อ่อนสาสุพรรณเลี้ยงทั้งไก่ตรงตัวเนี่ย
เลี้ยงเครื่องหลาน
เลี้ยงทั้งงัวให้
เลี้ยงทั้งไก่ตี
นะครับ นี่กำลังให้
มาดิ
เลี้ยงทั้งงัวงัวงาม
นะครับ แม่ซีเคมาไปมื้อนี้
ซีเค
นี่ไงครับ CK
นั่นเหลืออยู่บ่หลาย
เอ๋อนี่
เอาไอ้กล้อง
CK Fosmic CK Fosmic
CK ฟัดเมครับผม
นั่นละเหลืออยู่บ่หลายเอาใส่
นี่ครับ นี่อันนี้แกงมาละนะครับ
มันจะถุงเปล่า เออวางลูก
ที่นี่ให้ CK เบิ้งครับนะฮะ กาลเกตนะครับ ตอนไม้จอยๆครับนะตอนนี้อ้วนขึ้นหลายนะครับนะสำหรับ CK ให้กิน CK ทุกตัวครับ CK Fosmic นะครับนะก็มี วิตามิน A D E นะครับกับบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับนะโดยตรงนะครับนะซอยให้งัวเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับนะทำให้ผสม
ติดง่าย
ติดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีแคลเซียมนะครับนะช่วยในเรื่องของโครงสร้างร่างกาย
กระดูก
นะครับนะแมนนะฮะมีฟอสฟอรัสนะครับนะซอยในของเรื่องของบำรุงน้ำนมนะครับนะก็390 บาทครับขายของก่อนนะครับนะก็ติดต่อผมได้นะครับนะติดต่อผมได้นะครับนะมี Facebook แล้วก็มีเพจนะครับก็ติดทักแชทมาเลยนะชอบให้รักทักให้โทรนะ390 บาทครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะก็ CK Fosmic ครับขายของเรียบร้อยแล้วเราเลี้ยงงัวต่อ
รับรองว่าผิดหวังครับ
ครับนะไม่ผิดหวัง
กระตุ้นระบบสืบพันธุ์
นี่นะครับอ้วนขึ้นหลายนะครับในการะเกดนี่นะครับในการะเกดอ้วนขึ้นหลายแล้วเดี๋ยวห้อยกัน
นี่ อ้วนจริง
ปกติเขานะครับนะ อ้วนขึ้นบักหลายเลย ครั้งละ เท่าไหร่นะคุณจัน
2 ช้อนโต๊ะ
สองให้สองเลยใช่ไหม
นี่ครับ
นี่ช้อนแกง
เอาหอยเนี่ยค่ะเอาหอยเนี่ยแม่ไปตักให้
ค่ะ
เราผสมใน
สมให้กินเลยครับพี่น้องครับ
โห้ยไปเลยค่ะ
เอามาใส่ตัวนี้ด้วย
โอ้ยไปเลยครับนี่
กินดีปะเนี้ย
กินดีครับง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 ับนะครับนี่คืออ้วนขึ้นหลายแล้วครับผมมาให้เบิ้งผู้กันมาเบิ้งหลังนี่ นะฮะตอนนี้หลังนี่เป็น แค่หลังนี่กว้างขึ้นหลายละนะครับนะจากมานี่คือเห็นสี่โค้งเลยนะ มาอยู่กันกับเกือบ2 เดือนแล้วครับนะตอนนี้นี่สมบูรณ์ขึ้นหลาย นะครับนะสมบูรณ์ขึ้นหลาย
เริ่มเต็มละ
ครับเริ่มเต็มละ ได้นะครับให้กินลูกโตนะครับนะ นี่จันวาด นะครับ
นี่ก็ห้อยค่ะ ห้อยตัวละ2ช้อนค่ะ 2ช้อนโต๊ะต่อตัวต่อวันนี่
นี่ นี่ครับ
ห้อยใส่กับ
นี่ อันนี้เป็นข้าวโพดมักครับ
ค่ะข้าวโพดหมักใส่ห้ำ
ข้าวโพดมักใส่ห้ำ ครับ
นะคะผสมน้ำละลายน้ำให้กินก็ได้ค่ะ
นี่เลย
ไปโจมไปพูดลูกพูดโจมไป
อันนี้ต่อไปก็จะเอาไปที่คอกของแม่มะลิค่ะ
ครับ แม่มะลิครับ แม่มะลิ กินดีครับเนี่ยตัวนี้เป็นหลานสาวของคิงโพดำนะครับ กระบาลดีครับยุนี่มีแต่งัวหลักหมื่นครับบ่มีงัวแสนน้ำเพิ่นดอก เพราะว่าซื้อช่วงนี้ผมว่า มันเป็นตาเพาะซื้อ นะครับนะเป็นตาเพาะซื้อนะครับเพราะว่าราคาตอนนี้ก็ผู้ใดมีทุนก็เป็นตาซื้อไว้นะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ก็หลายคนก็เห็นว่าราคางัวมันลงแล้วขายออก นะครับนะ ผมก็ คิดว่ามันพอซื้อผมก็เลยซื้อไว้นะครับแต่มาบำรุงเอาครับก็ยังจอยอยู่นะครับเพราะว่าเป็นงัวที่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับนะ ขาดน้ำเลี้ยงแต่ผมก็เห็นในมักได้สายเลือดนะครับเพราะเขาเป็นขุนรามนะฮะขุนรามนะครับนะ ขุนรามแม่เป็น ลูกสาวบิ๊กแบ็คครับเป็นบิ๊กแบ็คบวกฉลามขาวนะครับนะก้อยมันทรงดีครับนะก็หูว่าถือว่าหลายนะครับแต่ผมมักกระบาลเขาแล้วก็โค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างตอนนี้ก็ ยังจอยอยู่เพราะว่านะครับเพิ่งมาได้สัปดาห์หนึ่งนี่แหละนะครับเพิ่งมาได้สัปดาห์หนึ่ง นะกินดีครับนะซีเคฟอนมิกผสมครับนี่เลยง่ายๆเลย นะครับ โอเคพี่น้องครับนะเดี๋ยวพบกันไหมนะครับพี่น้องครับนะมื้อนี้ก็ อยู่กับน้องมะลิครับผมครับสวัสดีครับ